อ่าแหม แน่นอนแหละว่าอีกเรื่องหนึ่งที่มันก็เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด จำนวนคนจะลดหรือไม่ลดอย่างไรเนี่ยสิ่งแรกเลยคงต้องพูดถึงเรื่องของวัคซีน เพราะถ้าวัคซีนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มคนได้อย่างทั่วถึงแน่นอนแหละว่าอัตราการสูญเสีย อัตราการเจ็บป่วยมันจะลดลง โดยทำให้นะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยหรือทางด้านของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ย ได้มีการออกมา ในส่วนได้ได้มีการออกมา มองถึงการฉีดวัคซีนสำหรับผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุซึ่งบุคคลดังกล่าวพวกนี้เนี่ยคือกลุ่มที่เปราะบาง โดยวันนี้ครับทางด้านของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครได้มีการออกมาแจ้งว่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกผู้ป่วยติดเตียงที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า รวมทั้งได้เป็นการป้องกันควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพเนี่ย ได้มีการเปิดลงทะเบียนครับให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุและผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางอ่ะผมอธิบายก่อนนะผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางนี่หมายความว่าเป็นผู้สูงอายุที่มีภาวะการเสี่ยงในลักษณะเป็นกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังนะนั่นคือคุณเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะความเสี่ยงและเป็นผู้ป่วยเปราะบางด้วย
อืม
ที่พักอาศัยอยู่แต่ภายในบ้านไม่สามารถเดินทางออกจากบ้านไปรับบริการวัคซีนได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลเองหน่วยให้บริการเองก็ตามแต่นะณบัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณเนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนได้ผ่านทางลิงก์นะครับแล้วก็ผ่านทาง คิว อาร์ Code โดยทีมสาธารณสุขเนี่ยจะเข้าไปให้บริการฉีดวัคซีนถึงบ้านคุณซึ่งการที่ผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยได้รับวัคซีนเนี่ยจะช่วยลดความรุนแรงหากติดเชื้อได้
อืม
พร้อมกันนี้เนี่ยทางด้านของกรุงเทพมหานครเนี่ยยังมีทีม ซี ซี อาร์ ที ฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชนและในพื้นที่ที่มีการระบาดสูงอย่างต่อเนื่องหากพบผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยจะฉีดวัคซีนให้ทันที คือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม กลุ่มพวกนี้กลุ่มผู้ป่วยพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเองหรือจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเองเขาไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่จะออกไปหาหาโควิดนะคือไม่ได้เป็นกลุ่มที่จะออกไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เสี่ยงต่อการติดโควิดแต่บุคคลภายในครอบครัวล่ะ
อืม อืมใช่ที่เดินออกเดินทางออกไปข้างนอกไง
ถูกไหม เออ เราต้องยอมรับความจริงว่า บุคคลที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเองหรือผู้สูงอายุเอง ล้วนแล้วแต่ต้องได้รับการดูแลพิเศษจากคนในครอบครัว ซึ่งการที่เขาจะติดโควิดได้นั่นหมายความว่าบุคคลในครอบครัวต้องไปเป็นผู้ที่ติดมาก่อนและนำมาสู่ตัวพวกเขาเออเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่า โอกาสในการที่จะเข้าถึงวัคซีนของพวกเขาเนี่ยก็จะน้อยเพราะว่าไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปรับบริการได้อันนี้เนี่ยเป็นอีกนโยบายหนึ่งนะครับที่จะตอบรับกับปัญหาการเข้าถึงวัคซีนของกลุ่มคนบางกลุ่มอันนี้ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่ต้องเอามาอัปเดตกันด้วยนะครับ
WeRnews ข่าวในมือคุณ